อ้าวมาเบิ่งคลิป ตัดหญ้าพี่น้อง อากาศดีมื้อนี้ อ่า เพิ่นกำลังตัดหญ้าสิเอาเตรียมการขึ้นไปให้ งัวกินแล้วนี่ค่ำแล้ว หญ้าในค่ะ พันธุ์นี้โอเค
สามห้าวัน
ท่านกินพี่น้องเอ้ย ปลูกมาหลายพันธุ์เดี๋ยวพันธุ์นี้ท่านกิน
ห้ามื้อก็ได้ เก้ามื้อ
อืมตอนหน้าฝนน่ะลำบากแน่เพราะว่าตัดมีแต่น้ำ เพราะหน้าเฮาตัวนี้เป็นที่ตักน้ำน้ำอยู่
หน้าทอหน้าลูก
เบิดฝนโดดงามงามพี่น้องเอ้ย ขี้งัวเฮาก็บ่อึดบัดนี้ งัวก็เอาโตสิบโต ใส่ลงไป อืม
ต่างน้ำมันงาม
สวยก็สวยแต่พี่น้องเอ้ยมึงแน่พุ่น ยามมื้อเช้าตื่นมาปล่อย ค่ำมามากินหญ้าเขียว กินเฟือง เกิดมาบ่เคยเลี้ยงงัวจักเทื่ออันเลี้ยงมาแล้วเป็นจั่งใดคะคุณพ่อ <laughs> โอเคอยู่บ่คะการเลี้ยงงัวนี่
โอเคเป็นกาขี้คนนี้
ทั้งโอเคทั้งคาเคคุณพ่อว่า อืมมาเห็นหญ้างามก็อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย ตื่นมาหยังค่ำมามาย่างเลาะสวนหญ้า ก็เป็นตาเบิ่งไปอีกแบบ อืม มันก็ไปก็เป็นคอกงัว ปล่อยอ้อมลวดไว้ อืม เบิ่งมุมใดก็งามพี่น้องเอ้ยเขียวก็เขียวแท้ๆ สวยมากๆเลย ก็เริ่มตัดตัดให้เบิดแล้วจะเอาน้ำเข้า น้ำเข้าหว่านปุ๋ยไว้ เบิ่งมุมใดก็งาม หญ้าพันธุ์นี้ทันกินทันอยาก บ่ได้กำหนดวันค่ะพี่น้องใหญ่ ส่ำหนึ่งยาวส่ำหนึ่งกินโลด ทันกินทันอยาก ตะเบิงจ้าสวยจ้าเขียว
สี่สองทรมาน
อ่า น้อยๆแล้วก็เคี้ยวเอื้องกินหญ้าเป็นแล้วน้อยๆ ยืนเคียงข้างแม่กินหญ้า พุโตพุโต น้อยๆก็กินเป็นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าหนูกินยาเป็นแล้ว เป็นตาแพงเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตาเบิง นี่กำไรชีวิต ออกลูกมากก็เป็นตาแพงเป็นตาเลี้ยง น่ารัก แพงเพิ่นได้พี่น้องแต่เลี้ยงมากก็แพง ตื่นมากกำมากก็มาเบิ่งมาแย่ง ภูมิใจ